โอ้ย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 
วันแรกพบกันก็ฉันเพื่อนเธอยิ้มเยือนเหมือนมีไมตรีจิตความเป็นเพื่อนเลือนหายไปนิดกลายเป็นรักสลักจิตอนิจจาโอ้
โอ้ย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 
ยังโหไม่ดังนะครับ มองเห็นภาพข้างหน้าแล้วใจหาย คิดถึงเธอไม่วายมาวันนี้ ของมาลัยให้สวยนักคนดี และเราก็จะเป็นลูกเสือเนตรนารีที่ดีตลอดไปเอ้าโห
โอ้ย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 
โอ้เจ้าพวงมาลัยก็จะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยก็จะลอยไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้ให้มันแน่ใจ ตามลงไม่เอาลง หอมละนาย
ปั๊บโหมดนี่มันนี่กะ
ลอยตามลงไม่เอาลง หอมละนาย ไม่อยากเป็นน้องแล้วนะอยากเป็นดาวแล้วลอยไปอยากเป็นน้อง อยู่ไม่เอาไม่ทอดใจมีมาทางใจไม่ออกเลยเอ้ยโอ้ มาลายโอ้ อะไรเจ้าเอ๋ยก่อนเคยได้สวมคอ เดี๋ยวนี้พี่น้องนั้นมารอพวงมาลัย มาลัยลอยวนลอยวนอยู่บนทางใจ มาลัยลอยวนลอยวนอยู่บนทางใจ จะสวมคอใจมาพวงมาลัยเจ้าเอ๋ยจะสวมคอใจมาพวงมาลัยเจ้า เข้าแถว อยู่ตรงนี้จ้ะ เข้าแถวมา ต่อ ชิดแถวเข้ามาให้ตรง หันหน้าที่ท่านประธาน นะครับ ต่อไปครับให้ ครับ พุ่มฉลากนะครับมอบให้กับท่านประธานก่อนนะครับ เชิญท่านประธานรับพุ่มฉลากการแสดงครับเสร็จแล้วเอา นะครับ มาวางนะครับ ครับต่อไปนะครับก็มอบ มาลัยนะครับคนที่หนึ่งนะครับให้กับท่านนายอำเภอนะครับดอกคำใต้นะครับพันจ่าอากาศเอกนิพัฒน์บุญหลวงครับขอเสียงปรบมือครับ ท่านที่สองครับพ่อกำนันนะครับชัชวาลมนัสสาครับกำนันตำบลชันโค้งครับ และที่ลืมไม่ลงคงไม่ลืมเจ้าของสถานที่ครับนายปิยะใจชุ่มครับผอ.โรงเรียนบ้านจำไก่ครับ ครับลำดับที่ต่อไปครับนายเมธามนัสสาครับผู้ใหญ่บ้านหมู่11ครับ
มันเป็นอย่างมันเงียบ เอาเข้าใจ เวลามันเงียบมันสะบัดอ่ะ
ช่วยแจ้งเลยเด้อ
มัน
จากสถานีนะครับภูธรดอกคำใต้ครับดาบณัฐพัฒน์นำสาครับ
มือมันนิ่ง
เรียนเชิญครับรับมาลัย ท่านช่วยบอกผมด้วยนะ ลำดับต่อไปครับ นายบุญจันทร์กุลชาติครับผู้ใหญ่บ้านหมู่5ครับ ตำบลสันโค้งครับ คนหล่อ ครับที่ลืมไม่ลงคงไม่ลืมครับมือกลองครับปลัดทวัฒน์ครับ ไปเลยครับลูกไปมอบให้ท่าน ครับมอบให้ท่านเลยนะครับท่านจะรับ ต่อไป อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับท่านปลัดสมบูรณ์ครับ ครับ คุณแม่ผู้มีพระคุณของเราคุณแม่ละไมครับขอเรียนเชิญครับ ลูกเอาไปให้ท่านเลย โอ้ต้องเลือกก่อน และที่ลืมไม่ลงคงไม่ลืม น้องบนครับเชิญด้านนี้ครับ มาหาครู เอามาอะไรให้ครู น้อยใจแบบได้ และครูโปงลางครับอาจารย์เลยนะครับ ฮะ อาจารย์วันดีครับ ไปเลย พวกหนึ่งคน อาจารย์ประจำเครื่องเสียงที่ไหนล่ะ อาจารย์เหรอ
ไปครูจอย
อ๋ออาจารย์จอยที่ไหนล่ะคุณ